เซอร์นิตินช่วยมะเร็งได้จริงเหรอ สวัสดีครับพวกผมโค้ชไอซ์โค้ชสุขภาพด้านธรรมชาติฟื้นฟู วันนี้นะครับเราจะมาพูดประเด็นสำคัญการที่ทุกท่านหลายคน search หาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเรื่องโรคมะเร็ง และเจอผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินเต็มไปหมดนั่นแหละนะวันนี้เรามาไขข้อข้องใจว่าเจ้าเซอร์นิตินเนี่ยมันช่วยในการรักษามะเร็งได้จริงเหรอ ต้องเรียนท่านอย่างนี้ครับผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินหรือโพลินตินเนี่ยนำเข้าประเทศไทยในรูปแบบเสริมอาหารหรืออาหารเสริมนั่นเอง จึงต้องบอกว่าไม่สามารถรักษาโรคใด ๆ ได้ อันนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับ แต่ เจ้าเซอร์นิตินคือสารอาหารที่สำคัญนะครับที่เข้าไปเติมเต็มให้กับร่างกาย ถ้าท่านได้ดูคลิปที่ผ่านมาของผมเกี่ยวกับเซอร์นิตินคืออะไร เชื่อว่าท่านคงได้คำตอบไปแล้ว แล้วทำไมมันถึงมีเคสคนที่มีปัญหาโรคมะเร็งครับ กินแล้วดีขึ้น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 และดีขึ้นจำนวนมาก ผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินเป็นสารอาหารที่เข้าไปเติมเต็มให้กับร่างกายโดยการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุครับ แน่ๆครับวันนี้เซอร์นิตินไม่ได้เป็นการรักษาโดยตรงครับที่ไปรักษาผ่าตัดการฉายแสงหรือการให้คีโม อันนี้ process ในการรักษาที่ถูกต้องแล้วนะครับเจ้าตัวนี้ไม่ได้ช่วยเรื่องพวกนั้นเลย แต่เจ้าตัวนี้ครับไปช่วยในเรื่องของการให้สารอาหารในร่างกายที่ร่างกายของเราต้องใช้ครับ และเซลล์ต้องใช้ครับ พอเซลล์ได้รับสารเพียงพอเขาก็แข็งแรงและก็สู้กับโรคมะเร็งได้ และวันนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจครับผมนำงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับที่ให้ท่านได้เข้ามาศึกษา ซึ่งเจ้าเซอร์นิตินเนี่ยเขามีงานวิจัยเนี่ยอยู่แล้วนะครับเป็นร้อยร้อยฉบับเลยให้เราเข้าไปศึกษา เกี่ยวกับการนำเกสรดอกไม้สกัดเนี่ยไปทดสอบทดลองทางคลินิกวิทยาของเขานะครับ ซึ่งได้รวบรวมมาเยอะแยะมากมายนะครับและวันนี้ครับงานวิจัยฉบับนี้เป็นที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไปดูพร้อมผมเลยนะครับ งานวิจัยจะเป็นเกี่ยวเรื่องของการใช้เกสรดอกไม้เกี่ยวเรื่องของการต้านเซลล์มะเร็งนั่นเองนะครับ ซึ่งงานวิจัยท่านสามารถเข้าไปสืบค้นดูได้ในเว็บไซต์ของ gabinetllc.com นะครับ ไปดูที่เมนู Study ครับ ในนั้นมีข้อมูลงานวิจัยจำนวนมากเลย ที่ท่านได้เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับ แต่วันนี้ผมจะยกเพียงบางงานวิจัยที่น่าสนใจ 1 งานวิจัยมาให้ท่านได้ดูนะครับ งานวิจัยนี้ถูกร่วมมือนะครับจากมหาลัยเยอะแยะรวมถึงศูนย์มะเร็งเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยการนำสารสำคัญในเซอร์นิตินนะครับไปทดสอบทดลองนะครับในหนูทดลองเกี่ยวกับมะเร็งปอดครับ แล้วผลออกมาชัดเจนครับทำให้การดูแลหรือการรักษาเจ้าหนูตัวนั้นเนี่ยได้ผลดีมากเลยทีเดียวนะครับ และสิ่งที่สำคัญครับเจ้าเซอร์ตินหรือเซอร์นินตันนะครับเป็น product เชิงพาณิชย์ครับแล้วก็เป็นนะครับเขาในงานวิจัยเขียนไว้ชัดเจนครับว่า เป็น Drug in Europe ก็คือเป็นยาในการดูแลรักษาผู้ป่วยในประเทศยุโรปในโซนยุโรปอยู่แล้วด้วยเห็นไหมครับในส่วนตรงนี้ซึ่งบอกได้ว่าท่านได้สบายใจซึ่งในงานวิจัยเนี่ยท่านสามารถเข้าไปสืบค้นเพิ่มเติมได้นะครับว่าเขามีการทดสอบทดลองไงและมันมีส่วนสำคัญที่น่าสนใจก็คือเขามีตัว T60 ที่ละลายในน้ำและมีเจ้าตัว GBX นะครับที่ละลายในไขมันนะในส่วนนี้โดยมี2ตัวร่วมกันนะครับและก็มีการทดสอบเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัว T60 เนี่ยหรือ T60 เนี่ยที่ละลายในน้ำเนี่ยมีผลต่อในเรื่องของการทดสอบในการอัตราการตายของเซลล์มะเร็งได้ดีมากทีเดียวเลยและอีกอย่างครับในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยเขาบอกไว้ชัดนอกจากจะทดสอบในหนูทดลองแล้วยังมีผลต่อมะเร็งนะฮะในคนอีกหลายชนิดเลยนะครับซึ่งท่านเองสามารถนะครับไปดูข้อมูลงานวิจัยตรงนี้ได้นะครับโดยไปสืบค้นได้ที่ Google ได้เลยนะครับเอาหัวเรื่องที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะนี้ครับเอาตรงนี้นะฮะไปค้นหาและเพื่อศึกษาเชิงลึกเพิ่มเติมได้นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งงานวิจัยครับที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องการทดสอบกับเซลล์มะเร็งจริงๆนะครับแล้วก็มีผลค่อนข้างจะดีเลยและนี่คือหนึ่งเหตุผลที่มารองรับให้กับท่านว่าตัวนี้ครับเป็นการแก้ที่ต้นเหตุนะครับการทานเซอร์นิตินเนี่ยนะเป็นสารอาหารที่เข้าไปเติมเต็มให้กับเซลล์ในกระบวนการนะฮะที่ร่างกายผลิตเซลล์ที่จะไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้ด้วยตัวเขาเองนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเขาไม่ได้ไปรักษาอะไรอะท่านแต่คิดหลักการง่ายๆนะคนที่ดูคลิปนี้ของผมทุกท่านนะครับท่านคิดหลักการง่ายๆว่าท่านเองเนี่ยได้สารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ระบบต่างๆเราแข็งแรงถามหน่อยโรคภัยโรคร้ายกล้ามาอยู่ในตัวท่านหรือเปล่า นี่คือสิ่งสำคัญแค่นั้นเองครับคือคนแข็งแรงโรคก็ไม่มีทางเป็นอยู่แล้วใช่ไหมครับตัวนี้มาเซลล์เราแข็งแรงมนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์เซลล์ในร่างกายของเราเกิดขึ้นทุกวันตายทุกวันเซลล์เรามีปัญหาซ่อมแซมตัวเองได้เซลล์เรามีไวรัสมาลุกลามเรามีตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวกำจัดเรามีเซลล์เพชฌฆาตที่คอยไปฆ่าในเรื่องของโรคเนื้อร้ายในเรื่องของมะเร็งเยอะแยะมากมายในร่างกายเรามีครบถ้วนอยู่แล้วเพียงแค่ท่านได้อาหารหรือสารอาหารที่เหมาะสมเพียงพอนะครับแล้วการประกอบกับการดูแลร่างกายในเรื่องของสภาวะจิตใจการพักผ่อนที่ดีระบบขับถ่ายที่ดีนะครับความเครียดก็ไม่มีกินอาหารที่ถูกต้องประกอบกับการรักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันด้วยในหลายๆอาการเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือและการดูแลจากทางการแพทย์ด้วยเห็นไหมครับและวันนี้ครับท่านคงได้ข้อมูลที่หายข้อข้องใจว่าเฮ้ยเจ้าเซอร์นิตินเนี่ยมันช่วยเรื่องมะเร็งได้จริงไหมยังไงถ้าเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและแน่นอนครับเคสของผมเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าเป็นเคสมะเร็งเต้านมเองเคสมะเร็งสมองมะเร็งไปปอดต่างๆที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับแล้วเห็นผลได้ชัดเจนในเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็ทำให้เขารอดพ้นจาก มะเร็งร้ายนั่นเอง ท่านไม่ต้องแสวงหาหรือลองผิดลองถูกที่ไหนครับ วันนี้รีบตัดสินใจดูแลตัวเอง ติดตรงไหนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ พูดคุยกับผมโดยตรงผมทิ้งเบอร์สายด่วนไว้ให้ ต้องเรียนว่าวันหนึ่งอาจจะมีการรับสายที่จำกัดนิดนึง ถ้าผมไม่ได้รับท่านในช่วงขณะนั้นไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวผมโทรกลับไปทุกสายนะครับ ก็โอเค มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้หรือสอบถามใน YouTube Channel ของผม หรือจะไป inbox โดยตรงที่นะฮะแฟนเพจนะครับโปรแกรม Health Shop ได้เลยนะครับ เข้าไปเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนั้นได้ ผมจะพยายามอัปเดตในเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพโดยธรรมชาติฟื้นฟูเนี่ยแหละนะครับ รวมถึงการใช้ผลิตภัณฑ์เซอร์นิติน ถ้าใครสนใจก็รอไปดู ซึ่งมันเป็นสารอาหารที่เป็นธรรมชาติที่เหมาะสมกับเรานั่นเองครับที่ได้นำมาแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าถูกใจนะฮะอย่าลืมนะฮะกด Subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตไม่ว่าเป็นงานวิจัยข้อมูลการดูแลเคสต่างๆ หรือตัวข้อมูลผลิตภัณฑ์หรือรวมถึงการดูแลสุขภาพองค์รวมที่ท่านจะดูแลตัวเองได้โดยธรรมชาติครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ